แป๊บหนึ่งขออ้อม
สวัสดีสวีเด็ดด้วยนะครับคนดูนะครับผม วันนี้พี่ก็จะมารีวิวร้านค้าลดราคานะครับ วันนี้พี่ก็ตั้งใจว่าจะมารีวิวชุดที่อยู่ในร้านค้าลดราคานั่นเองนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสุ่ม2 ID นะครับ ID แรกเป็นของพี่นะครับ ID ที่2ก็เป็นของท่านแยมนั่นเองนะครับผม
How are you today?
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับร้านค้าลดราคาของพี่นะครับ ก็ค่อนข้างถูกกันทีเดียวนะครับ ก็ขอให้น้องๆสนุกกับคลิปที่พี่ไปรีวิวชุดด้วยนะครับผม
เธอ เพื่อนนั้นน่ะ โดนละโดนละ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ตัวนี้ตีอื่นนี่ เอ้า เพื่อนมันหายไปไหนวะ
นี่ไง แล้วมันเจ็บ ไหนอะ
น็อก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  มันกดออกเลยนี่มันไม่ยอมให้ซ้ำ มันกลัว มันดาวหมดเลยนะทั้งหมดเนี่ย
มันมีตัวอยู่ข้างล่างค่ะได้ยินเสียงเท้ามันวิ่งอยู่ค่ะ
มีใช่ไหม
มีค่ะ
แมวมันอยู่ข้างบนแล้วเนี่ย
ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
แตกยัง
ยิงไม่รู้จักตายแตกแล้ว
แตกปะเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้ของมัน
เก่งหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอาจจะปิงขึ้นหรือเปล่า
หาต้นไม้ไหน
ต้นไม้กำลังไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะของบ้านหนึ่ง ทางแมวอ้อมเราจะยิงได้อยู่ อ่าฮะไอ้โง่ มันข้างหน้าเห็นตัว หรือตาฝาด
ตรงไหนอ่ะ
นั่นไงตาไม่ฝาด
แป๊บหนึ่งเขาอ้อม
แตก
แตก
เกือบแตกเกือบแตก มันจะมีปืนแล้ว
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างหน้าเขาข้างหน้าเขา
แล้วค่ะ
เขายิงไปเยอะแล้ว ไม่เป็นไรหรอก
เพื่อนมันอยู่ทางนี้ตามเพื่อนมันอยู่
สวยงาม
เพื่อนมันอยู่ข้างบนค่ะบนเกมเนี่ย
แตกหนึ่ง สอง เดี๋ยวตัวท้าย
แตกแล้วใช่ไหมคะ
สองตัวแล้ว เอ้า กับสวย น็อกหนึ่ง
มันล็อกเป้าอ่ะ
น็อกน็อกน็อก ป้าเลือดน้อยอะ น็อกสองตรงนั้นน็อกสอง ตรงป้ามีตัวหนึ่งนะแมว ตรงป้าตายอ่ะแถวแมวนั่นแหละ ให้มันวิ่งไปหนึ่งตัว
ไหนอ่ะไม่มีอ่ะ
นี่ตรงเขาแล้วแมว
ได้ไหม
ได้
ปิงเน็ต โอ้ยเจ็บหนัก ถึงนัดเดียวมันก็แตกแล้วอ่ะเมื่อกี้เนี่ย แตกไหม
แตกครับ
เพื่อนมันอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เขาต้องรีบเก็บของ เสียไอวอลไปเยอะเลย ไปเถอะ มี79ด้วยเล่นเป้า เมื่อกี้งงไอวอลกระโดดตั้งแล้ว พอจะกระโดดยิงไอวอลติดเฉย ยิงจากไหนวะ
ข้างล่างค่ะข้างล่างข้างล่าง
บนอันนี้ก็มีนะแมว
ระวังระวัง
มาวิ่งมาข้างบนได้ไหม
ยิงกูทำไมยิงกูทำไม แตก
มาแมววิ่งมาตามเขานะ มันมีตัวอยู่บนหลังคา
อย่ายิง มันเจ็บ ระวังแตก
เห็นอยู่แต่มันไม่โผล่มา
เมื่อกี้มันโผล่อยู่นะ
หรือต้องขึ้นที่สูงกว่านี้ โดนไปดิ
มันมีตัวข้างล่างอะค่ะมันมีตัวข้างล่างแมวตัวข้างล่างมาแล้วค่ะ
ตรงไหนอะ โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ชนะเฉย